ไฟแดงครับ เพชรชลธารออุดรครับชนะน็อกเสือพยัคฆ์สจโอเลยโสธรไปในยกที่สามครับโอ้โหวันนี้เกมเดือดจริงๆครับ
มาดูภาพช้าครับ จบแบบไหนครับนี่ครับชุดใหญ่ๆครับ จังหวะที่เพชรชลธารเสียบเข้าไปแล้วเขารู้ตัวครับว่าแม่มันโดนจุดครับนี่เป็นจุดเริ่มต้นครับเตะล่างล้มลงไปแล้วก็ได้ใจครับใส่ชุดใหญ่ซอยเป็นชุดครับดูครับเสียบเข้าไปเสียบเข้าไปครับเสียบครับเสียบเป็นพ่อค้าขายลูกชิ้นไปเลยครับทางด้านของเพชรชลธารครับโอ้โห นี่แหละครับจังหวะมันได้ครับนาทีทองครับ เสียบเสียบโอ้โหทั้งเสียบทั้งยัดทั้งอัดเข้าไปครับสุดจะทานทนครับ ดูชัดๆช้าๆครับจากทีมงาน ทู โฟร์ ยู หมายเลขยี่สิบสี่ครับโอ้โหเนี่ยครับ จิ้มเข้าไปแหลมๆครับชายโครงครับตรงซี่โครง จบเกมครับ ดูครับอีกมุมหนึ่งครับ ให้เห็นกันจ่าๆครับนี่ครับผลงานของเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นครับ เสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์เสียบเข้าไป